นี้ถ้าคุณอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ได้อย่างเร็วนะคะ คุณจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าวันนี้คนจะซื้อของจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น วันนี้ไม่ว่าคุณจะออกมาเป็นครูเป็นโค้ชหรือว่าออกมาขายสินค้า คุณจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เพราะอะไร เพราะว่าคนนะคะจะซื้อของจากผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าวันนี้คุณจะขายอะไรก็ตาม คุณจะต้องแสดงให้คนซื้อสินค้าหรือบริการของคุณนะคะ รู้ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าคนทุกวันนี้ค่ะ จะซื้อของจากคน คนที่เขามีความเชื่อใจ คนที่เขามีความเชื่อถือ เขาถึงจะยอมจ่ายเงินให้ วันนี้เราอะค่ะ จะต้องพาเราให้ไปถึงคำว่าผู้เชี่ยวชาญให้ได้ ก็มีวิธีการดังนี้นะคะ ข้อแรกเลย คุณจะต้องรักในสิ่งที่คุณทำ คุณต้องเชื่อในสิ่งที่คุณทำ เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจว่าสิ่งที่คุณทำมันมีประโยชน์ ต่อผู้คน มันสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน โดยไม่มีข้อลังเลสงสัยอะไรเลย วันนี้ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นโค้ชคุณก็ต้องเชื่อว่าโค้ชของคุณนะคะ ดีจริงๆ ใครได้มาเรียนก็ถือว่าเป็นคนโชคดี ถ้าคุณขายสินค้า คุณก็ต้องรู้สึกได้ว่าวันนี้ถ้าใครได้มากินสินค้าของฉันนะ คนนั้นถือว่าโชคดี คุณต้องรู้สึกแบบนี้ให้ได้ คุณต้องอิน คุณต้องฟินในตัวสินค้าของคุณนะคะ ค่ะ ข้อที่2คุณต้องทุ่มเทให้กับธุรกิจออนไลน์ของคุณ วันนี้อยากจะได้เงินในโลกออนไลน์ คุณก็จะต้องทุ่มเทให้สุดๆ เหมือนคุณทำธุรกิจอยู่บนโลกออฟไลน์เลย ข้อ3นะคะ การที่คุณจะไปได้ไว คุณจะต้องมีคนนำทาง คุณจะต้องมี GPS หรือว่ามีพี่เลี้ยงนำทาง เพราะพี่เลี้ยงอะค่ะ จะเป็นคนที่พาคุณเดินไป จากจุดที่คุณไม่กล้า เขาก็จะพาให้คุณกล้า จากจุดที่คุณทำไม่เป็น เขาก็จะพาให้คุณทำเป็น ดังนั้นนะคะทางลัดที่เร็วที่สุดที่เราอะค่ะ จะไปสร้างเงินสร้างรายได้ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเราจากคนที่เป็นมือสมัครเล่น ให้ไปสู่ผู้เชี่ยวชาญได้ คุณจะต้องมีพี่เลี้ยงหรือว่ามีที่ปรึกษานะคะ